สำหรับใครที่กำลังคิดจะจัดฟันแบบแฟชั่นอยู่ หมอจะบอกเลยว่าห้ามเด็ดขาดนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการจัดฟันแบบเหล็กเป็นการจัดแฟชั่น แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ การจัดแบบเหล็กคือการที่คุณหมอหรือว่าทันตแพทย์เป็นคนทำการรักษาให้ แต่การจัดแบบแฟชั่นเป็นการทำนอกสถานที่คลินิกทำฟัน หรือนอกโรงพยาบาล หรือว่าไม่ได้เป็นการทำโดยทันตแพทย์หรือว่าคุณหมอฟัน ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆนะครับ ฟันแท้คุณคุณมีเพียงแค่ชุดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปจัดฟันแฟชั่น อาจจะทำให้ฟันคุณออกนอกตำแหน่ง อาจจะทำให้การสบฟันของคุณเพี้ยนไปส่งผลต่อกระดูกด้านใต้ทำให้ฟันโยกทำให้มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อในใบหน้า และอาจจะส่งผลเสียต่อข้อต่อขากรรไกรด้วยเหมือนกัน การจัดแฟชั่นก็อันตรายมาก เพราะว่าเครื่องมือที่ใช้เนี้ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเป็นเครื่องมือที่ sterile หรือเป็นเครื่องมือที่สะอาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะจัดแบบแฟชั่นอยู่ หมอขอเลยนะครับว่าอย่าทำกัน ถ้าคุณอยากจะจัดฟันไม่ว่าจะเป็นแบบเหล็กหรือเป็นแบบใส หมอแนะนำให้ทำที่โรงพยาบาลหรือว่าที่คลินิกทำฟันเท่านั้นนะครับ